ที่ล่วงลับดับขันไป เท่ากับท่านนั้นได้นึกถึงท่านแล้วก็คือกตัญญูก็คือ รู้คุณนะกตเวทิตาก็คือตอบแทนคุณอย่างที่เราเคยพูดแล้วพูดอีก เมื่อท่านเป็นบุตรธิดา นึกถึงท่านแล้ว เมื่อบุญอย่างนี้ เขาเรียกว่า มันเหมือนกับการที่เรานั้นได้ร่วมแรงร่วมใจในการ เข้าวัดฟังธรรม ก็ แผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้วายชนเปรตสัมภเวสี ทำให้ชีวิตนี้มีแต่ความสุข เป็นการสมัครสมานสามัคคีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ หลักของบุญแต่ละบุญเราเคยพูดแล้วว่า บุญนี้คือ ต้นเหตุของการมีความรักความสามัคคีกัน ทุกคนจะต้องไปทำบุญในวันนี้สมัยก่อน ทุกวันนี้ น้อยแล้วคุณโยม เป็นไปตามกาลเวลา นะ เพราะฉะนั้นแล้วพรุ่งนี้ ท่านไม่สามารถที่จะไปได้ติดธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะใกล้ที่ไหนไปที่นั่น หรือบางท้องที่เนี่ยบุญใหญ่ขนาดนั้น บางท้องที่เขาเรียก12 เปงบุญ12 เปงหรือจะเป็น ขัน ห่อข้าวน้อยบางท้องที่เขาเรียกห่อข้าวน้อยอยู่นะ แต่นี่วันพรุ่งนี้คือห่อข้าวใหญ่แล้วของเรา นั่นแหละคือห่อข้าวน้อยของเราคือบุญข้าวประดับดิน นะ แต่ทางเหนือเขาเรียกอะไรเรียกอะไรนะ เขาเรียกขัน อะไรนะ12 เปง บุญ12 เปงก็คือการ ทำบุญ เพื่อ อุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ กับบรรพบุรุษกับพ่อแม่บิดามารดาปู่ย่าตายายเขานี่แหละ คุณโยมถามเราถามหน่อยว่า คุณโยมมีไหม พ่อแม่มี และพ่อแม่คุณโยมมีพ่อไหมมี แล้วคุณโยมไม่ต้องสงสัย นะ แค่นั้นแหละ การที่เรานั้นไปสงสัยเคืองแค้นนั้นคือเราไม่มีความเชื่อ ถ้าเราเชื่อในสิ่งไหนนั้นเราไม่ต้องสงสัย นะ เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยม พวกเราพารวย นะตามนั้นแหละคุณโยมแม่นงเปลี่ยนชื่อเลยนะ <laughs> บอกแล้วนะคุยกันแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเคจ้าตามนั้นแหละโอเคสำหรับวันนี้เนาะ เราก็ต้องขอยุติการ live stream ไว้เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านเนาะ อ๋อเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมมดงามแดงอ่ะ ก็ขอเจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมมดงามแดงเนาะก็นี่แหละก็ขออนุโมทนาบุญเนาะ กลางพรุ่งนี้เนี่ยก็เราบอกแล้ว บ้านเราเนี่ยก็คือบุญข้าวสากก็คือเขาเรียกว่า บุญห่อข้าวใหญ่ ที่ทำไมคุณโยมเขาน่ะ ไม่มาเมื่อเช้านี้เยอะ มีมาคนเดียวก็คือ พี่เขย เพราะอะไรเขาเตรียมห่อข้าวต้มกันเราเข้าไปกลางบ้านไปหมู่บ้านแต่ละหลังเขาทำข้าวต้มห่อมัดข้าวต้มมัดข้าวต้มอะไรเต็มกันไปหมดนี่แหละ ก็เตรียมไว้ให้กับทำบุญให้บรรพบุรุษ ก็ขออนุโมทนาบุญเนาะกับคุณโยมทั้งหมดทั้งมวล10 ล้านดวงใจ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอยุติการ live stream ไว้เพียงนี้เนาะขอความสุขความเจริญจงมีแก่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาในวันนี้ได้มีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุนะสุขภาพระปริภาณธนสารสมบัติมั่งมีร่ำรวย ด้วยเงินทองลาภยศสรรเสริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนานเงินทองใช้ไม่ขาดมือ นึกสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนทุกครอบครัวทั่วโลกตลอดกาลนาน สาธุ ลาภาพของกันจ้ะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวเทมิกรา สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิกรา สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิกราบสาธุสาธุสาธุ อ่ะพรุ่งนี้เราก็ต้องตื่นแต่เช้าแล้วพรุ่งนี้ ตอนสายๆเราก็ต้องไปตรวจหมอนะ <laughs> ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณโยมทุกท่านถ้าเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ราบรื่นแล้วก็ปลอดภัย สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนเด้ออ่ะ ความรู้ของเราก็มีประมาณนี้แหละที่ได้สนทนาธรรมแล้วก็ สิ่งไหนก็ ผิดพลาดประการใดคุณโยมก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกันว่าถูกต้องหรือไม่ดีก็เราก็แยกแยะ ออกแล้วว่าทุกคนนั้นก็คือสามารถแยกแยะดีชั่วกันได้หมดทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วรู้ว่าอะไรดีก็ทำอะไรชั่วก็เว้น เจริญสุขเจริญพรมี